ลักษณะภูมิประเทศของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายทางกายภาพ มีเส้นศูนย์สูตรผ่านกลางทวีป ทำให้พื้นที่ของทวีปแอฟริกาครึ่งหนึ่งอยู่ทางซีกโลกเหนือ และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ซีกโลกใต้ ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกได้สี่เขต ดังนี้ หนึ่ง เขตภูเขาสูงและที่ราบสูงทางตะวันตกเฉียงเหนือ สอง เขตภูเขาสูงและที่ราบสูงทางตะวันออกและทางใต้ สาม เขตที่ราบสูงทางตะวันตก สี่ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเล ลักษณะภูมิอากาศของทวีปแอฟริกาแบ่งเป็นเก้าเขต ดังนี้ หนึ่ง ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น สอง ภูมิอากาศร้อนชื้นแถบมรสุม สาม ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนา สี่ ภูมิอากาศแบบทะเลทราย ห้า ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสเตปป์ หก ภูมิอากาศแบบกึ่งร้อนชื้น เจ็ด ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น เก้า ภูมิอากาศแบบที่สูง ทรัพยากรดิน ทวีปแอฟริกามีทรัพยากรดินที่อุดมสมบูรณ์น้อยมาก เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อน ภูมิประเทศเป็นที่สูงและทะเลทราย ทรัพยากรแร่ธาตุและพลังงาน ทวีปแอฟริกามีทรัพยากรแร่ที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ สอง ถ่านหิน สาม ทองคำ สี่ รัตนชาติ ทรัพยากรป่าไม้ ทวีปแอฟริกามีทรัพยากรป่าไม้ประมาณ หนึ่งในห้า ของพื้นที่ทวีป พื้นที่ป่าไม้สำคัญของทวีป ได้แก่ บริเวณรอบอ่าวกินี ต่อเนื่องจนมาถึงที่ราบในประเทศคองโก ทรัพยากรแหล่งน้ำ ในทวีปแอฟริกามีบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญ สี่แห่ง ได้แก่ หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ สอง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ สาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำแซมแบซี สี่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโก